สวัสดีครับ TheGuidelanna นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านกาแฟ 129 ครับป้ายร้านน่ารักมากนะครับ ร้านนี้อยู่ ปากซอยนะครับ ปากซอย มูลเมืองซอย 4 ครับ ครับอยู่ติดอยู่ริมนะครับเลียบคูเมืองเนี่ยนะครับ ถนนมูลเมืองซอย 4 ครับ ปากซอยพอดี ครับอยู่ นี่ครับติดกับ โรงแรม แอนทีคเชียงใหม่นะครับ The แอนทีคเชียงใหม่ครับ เราเข้าไปทานอาหารเช้ากันครับ บรรยากาศน่านั่งนะครับ ก็เป็นแบบเก่าๆนิดนึงนะครับ มีชาวต่างชาติเยอะครับเช้านี้ ก็เป็นอาหารเช้านะครับ ซึ่งผมสั่งเป็นออมเล็ตชีสนะครับ หน้าตาน่าทานครับ เสิร์ฟมาพร้อมขนมปัง2แผ่นนะครับ แล้วก็ แจมกับเนยครับ แบบนี้นี่คือราคา 70 บาทนะครับผมก็ 80 บาทครับนี่ครับ อาหารเช้าแบบนี้ครับ กับบรรยากาศภายในร้านนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่ครับ ก็เปิดทั้งอาหารเช้าแล้วก็เป็นเครื่องดื่มตอนเย็นด้วยนะครับ อาหารตอนเย็นด้วย ถ้ามีโอกาสก็แวะมาครับ อยู่ปากซอยถนน มูลเมืองซอย 4 ครับ